สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวง มาในหัวข้อข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นจริงกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีรับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอาไปคิดมากนะคะ ชีวิตดีไม่ดีมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะใช้ไพ่พระพิฆเนศทั้งสองสำรับเลยนะคะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ Be candid Revelation Belonging ใจ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ 8ไม้เท้า Temperance นะคะ Page of Pentacles Judgment แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่7ไม้เท้านะคะ คุณกำลังจะได้รับชัยชนะ รวมถึงความสำเร็จที่มันมาจากความพยายาม ความใจสู้ ความไม่ยอมแพ้ของตัวคุณนั่นเองนะคะ จะได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งนะมันก็ต้องบุกต้องลุยต้องใช้ความสามารถกันหน่อยนะคะ แต่คุณนะจะได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆ อยากได้อะไรนะอยากสำเร็จอะไรก็ขอให้ลงมือทำนะก็จะทำให้คุณได้ในสิ่งที่ปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะ หรือใครที่กำลังปกป้องผลประโยชน์ของคุณ ปกป้องทรัพย์สินนะสิ่งที่เป็นของคุณ คุณก็สามารถปกป้องได้รักษาได้นะคะหรือบางท่านอาจจะกำลังเรียกร้องสิ่งที่เป็นของคุณนะกำลังแสวงหาไขว่คว้าสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้สิ่งนั้นนะมาครอบครองอะไรที่เป็นของคุณสุดท้ายแล้ว โชคชะตาก็จะนำพาสิ่งนั้นให้กลับมาเป็นของเราอยู่วันยังค่ำนะคะ มีโอกาสได้ของรักกลับคืนนะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนามาเป็นของคุณอย่างแน่นอน แล้วก็มีดวงที่จะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังรอคอยคำตอบเรื่องของงานใหม่โปรเจกต์ใหม่นะมีเกณฑ์ที่จะสมหวังบางคนอาจจะเพิ่ง อาจจะกำลัง เตรียมสอบนะคะเข้าทำงานสอบเข้าเรียนสอบเข้าแข่งขันต่างๆนะสอบแล้วก็กำลังรอผลประกาศนะก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นข่าวดีนะเป็นในสิ่งที่คุณปรารถนาอยากให้เป็นก็ได้นะคะเหมือนการรอคอยนะที่มันยาวนานก็จะส่งผลดีทำให้คุณนะใจฟูมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะหรือเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงผลการกระทำในอดีตของตัวเราถ้าก่อนหน้านี้ชาวราศีกุมมีความขยันหมั่นเพียรมีความเพียรพยายามเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณก็จะได้รับความสำเร็จนะในสิ่งที่คุณปรารถนาด้วยนะคะนะก็เป็นไพ่ของการทำอะไรไว้นะทำดีย่อมได้ดีแต่ถ้าทำไม่ดีหรือเราขี้เกียจเราก็ได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรขยันทำมาหากินนะก็จะได้รับข่าวดีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะอาจจะมีข่าวดีเรื่องของรายได้ใหม่ๆมีลู่ทางในการหาเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะบางคนอาจจะทำงานพิเศษทำธุรกิจเสริมก็ได้นะคะทำงานประจำแล้วก็อาจจะหารายได้เพิ่มมากขึ้นนะเพื่อเป็นการ เพิ่มช่องทางทำให้มีเงินมีรายได้เข้ามาก็ได้นะคะอาจจะเป็นเงินพิเศษเงินโบนัสนะเงินค่าล่วงเวลาเงินที่เป็นผลประโยชน์ของคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รวมถึงบุตรบริวารคนรอบข้างจะให้โชคให้ลาภอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เรามีความสัมพันธ์ดีด้วยนะอาจจะมีแบบมอบของขวัญเซอร์ไพรส์ให้กับคุณก็ได้นะคะอาจจะเป็นลูกหลานคนในครอบครัวนะที่มีความ รู้สึกดีกับคุณนะมีการมอบของขวัญแทนใจมอบความรู้สึกดีๆให้กันและกันก็ได้นะคะก็จะมีข่าวดีเรื่องของเงินเรื่องของรายได้นะที่จะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเป็นดวงชะตาที่กำลังจะมีความก้าวหน้าในแบบที่ ก้าวกระโดดไปดีมากๆนะคะเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะใครที่ทำงานมาอย่างยาวนานก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการได้ปรับตำแหน่งนะคะมีความไว้วางใจได้ทำงานสำคัญทำให้คุณมีผลงานที่โดดเด่นได้รับการโปรโมทด้วยนะคะมีงานท้าทายความสามารถเข้ามาอยู่เรื่อยๆก็เป็นการได้พัฒนาความรู้ความสามารถ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นผลงานพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับคุณก็ได้ได้แสดงความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่นะคะใครที่ทำงาน เกี่ยวกับทางด้านธุรกิจนำเข้าส่งออกเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับการซื้อมาขายไปเก็งกำไรนะคะก็จะได้ผลตอบแทนนะที่ดีมากๆนะคะ หรือบางท่านอาจจะทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆไม่ค่อยอยู่กับที่เนี่ยช่วงนี้ดีมากๆยิ่งเดินทางยิ่งเจอโอกาสที่ดีเจอคนใหม่ๆรวมถึงจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จแล้วก็โอกาสเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอาจจะมีโชคลาภจากการเดินทางโชคลาภจากยานพาหนะนะจากรถที่คุณใช้อยู่ก็ได้หรืออาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการออกรถใหม่นะคะ มียานพาหนะคันใหม่นะก็มีทรัพย์สินชิ้นใหญ่เป็นของตัวคุณเองเหมือนคุณสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตทั้งในเรื่องของความเป็นอยู่แล้วก็หน้าที่การทำงานที่จะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นนะคะและเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมภ์จะมีเสน่ห์ในเรื่องของการใช้คำพูดการสื่อสารการเจรจาคำพูดที่สามารถพูดจาโน้มน้าวใจคนได้เก่งยิ่งถ้าเป็นพนักงานขายเป็นตัวแทนนายหน้าเนี่ยช่วงนี้สามารถปิดยอดขายได้อาจจะได้ลูกค้ารายใหญ่รายสำคัญเลยก็ได้นะคะนะเหมือนเราตื้อมานานแล้วสุดท้ายแล้วก็เป็นนะลูกค้าของเรานะคะสามารถที่จะปิดยอดขายนะได้ยอดขายตามที่คุณปรารถนาไว้ด้วยนะคะนะคำพูดที่พูดอะไรไปก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดธุรกิจการค้าการขายนะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆแต่การจะพูดอะไรออกไป อาจจะต้องคิดก่อนพูดนะคะไต่ตรองให้ดีนะเพื่อป้องกันการพูดไม่จริงการพูดอะไรที่มันอาจจะสื่อถึงความเข้าใจผิดได้ดังนั้นเราก็ต้องกลั่นกรองนะคะไต่ตรองให้ดีก่อนที่จะพูดอะไรออกไปนะถ้าพูดดีก็เป็นศรีแก่ตัวแต่ถ้าพูดไม่ดีก็อาจจะนำพาความเดือดร้อนมาสู่ตัวเราได้นะคะก็ระมัดระวังเรื่องของการใช้คำพูดด้วยนะโดยเฉพาะ การพูดกับคนใกล้ตัวกับคนรักกับคนในครอบครัวนะก็ขอให้ พูดจาดีๆต่อกันถนอมน้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกันไว้นะคนที่เราต้องพูดดีด้วยก็คือคนที่ทำดีกับเราคนที่คอยอยู่เคียงข้างเราเสมอนะเราก็ต้องรักษาน้ำจิตน้ำใจคนคนนั้นให้ดีที่สุดนะคะและเป็นดวงชะตาที่จะมีข่าวดีนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณนับถือก็ได้นะคะเหมือนคำขอพรคำอธิษฐานของคุณที่ได้ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปกำลังจะเป็นจริงกำลังจะสำเร็จผลแล้วก็ได้นะคะโชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะยิ่งถ้าคุณกระทำแต่ความดีคิดดีทำดีบุญกุศลต่างๆที่คุณได้สะสมมานานก็จะช่วยหนุนดวงทำให้มีแต่ความเจริญนะชีวิตมีแต่ความสำเร็จนะคะแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆนะคนที่คิดร้ายกับเราศัตรูหมู่มารต่างๆก็จะพ่ายแพ้ไปเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะแต่เราก็อย่าไป คิดแก้แค้นอย่าไปคิดทำร้ายคนอื่นการให้อภัยกันการอโหสิกรรมให้กันและกันนั้นก็ถือว่าเป็นการทำบุญที่ใหญ่หลวงมากๆนะคะให้กฎแห่งกรรมนะเป็นตัวกำหนดดีกว่าจงเชื่อว่าใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะดั่งไพ่ Judgment นะทำดีย่อมได้ดีเสมอแต่ถ้าทำไม่ดีนะรวมถึงตัวเราด้วยถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะก็ขอให้คิดดีทำดีนะพูดแต่สิ่งที่ดีชีวิตก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะคะก็หาเวลาไปทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธินะทำสิ่งที่มันเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะก็จะยิ่งทำให้เวลาเราทำสิ่งใดก็จะราบรื่นราบเรียบมากขึ้นปัญหาก็จะคลี่คลายอะไรที่มันติดขัดมันก็สามารถที่จะผ่านได้นะผ่านแบบฉลุยเลยนะคะแล้วก็มีเกณฑ์นะที่ชาวราศีกุมจะได้เข้าสังคมใหม่ๆนะคะได้รู้จักผู้คนมากขึ้นอาจจะไปอยู่ในสังคมที่เราไม่คุ้นเคยแต่ก็อยากให้มองว่ามันเป็นโอกาสอันดีที่ทำให้เราเติบโตขึ้นนะทำให้เรารู้จักการเข้าหาคนรวมถึง การใช้เสน่ห์ในคำพูดที่มันจะสร้างความสำเร็จสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวคุณก็ได้นะคะนะก็เป็นราศีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่เสมอทั้งเรื่องของหน้าที่การทำงานบางท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะแต่เปลี่ยนแล้วโยกย้ายแล้วมันจะส่งผลดีเหมือนดวงอ่ะมันต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะถึงจะดีนะคะบางทีเราอยู่ในที่เดิมๆยึดติดกับสิ่งเดิมๆชีวิตมันอาจจะเติบโตก้าวหน้าได้ช้าหรือบางท่านอาจจะเกิดความอิ่มตัวกับสิ่งเดิมๆแล้วก็ได้นะคะก็ขอให้คุณ ลองทำอะไรใหม่ๆเรียนรู้สิ่งใหม่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสในเรื่องของอาชีพเรื่องของเงินรายได้ที่มันจะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะเนี่ยนอกจากจะมีข่าวดีเรื่องของรายได้ใหม่ๆที่มันจะมีเข้ามาแล้วนะสภาพคล่องทางการเงินของคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเป็นดวงที่เหมือนการเงินฟื้นตัวนะคะถ้าติดขัดเรื่องเงินก่อนหน้านี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นแต่เราก็อย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มอย่าใช้จ่ายเงินเกินตัววางแผนการใช้จ่ายเงินให้มันเป็นระบบระเบียบนะมีวินัยในการใช้จ่ายเงินชีวิตนี่มันก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะหรือใครที่สภาพคล่องทางการเงินดีอยู่แล้วก็จะดีแบบทวีคูณนะดีคูณ2กันเลยนะคะแต่หากคุณจะลงทุนทำสิ่งใดนะคะที่มันอาจจะดูแบบใช้เงินลงทุนสูงหรือเรายังขาดความรู้ยังขาดประสบการณ์กับสิ่งนั้นอาจจะต้องกลับมา ไต่ตองวางแผนกันให้รอบคอบก่อนนะคะ อย่าเพิ่งวู่วามใจร้อนทำอะไรแบบที่เรายังไม่พร้อม มิฉะนั้นอาจจะสร้างความเสียหายได้นะอย่าให้ความ กล้าได้กล้าเสียที่มากเกินไปนะจะส่งผลเสียกับการเงินของเราได้นะซึ่งเราก็ต้องพยายามคิดไต่ตองให้ดี โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องของผลประโยชน์นะคะ เงินน่ะมันเข้ามาดีก็จริง แต่ถ้าเราบริหารจัดการไม่ดี มันก็มีโอกาสที่จะหมดได้นะคะ ก็ระมัดระวัง แล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืมเงิน อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใคร อะไรที่มันสุ่มเสี่ยงนะที่มันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเราเนี่ย เราก็ต้องระมัดระวังตัวไว้ด้วยนะคะนะแล้วก็ระวังเกี่ยวกับพวกมิจฉาชีพต่างๆนะพวก call center อย่าเผลอไปกดลิงก์อะไรที่มันแปลกๆนะคะนะสมัยนี้ก็เยอะเหลือเกินนะพวกมิจฉาชีพ ซึ่งเราก็ต้องมีสติในทุกๆการกระทำนะสติมาปัญญาเกิด ก็จะทำให้คุณรอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ อย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดั่งใจปรารถนา เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ